สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิป แกะตัวอย่าง TV spot สั้นๆนะครับของ Jurassic World ทวงคืนอาณาจักร Dominion นะครับ ซึ่งก็เป็น TV spot อันที่ สอง และก็อันที่ สาม นะครับ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ TV spot อันแรกเลยนะครับ เปิดมานะครับก็จะเป็นคาโนทอรัสนะครับ แล้วก็เจ้าอัลโลซอรัสนะครับ ที่โผล่มาจากประตูที่ไหนสักแห่งนะครับ แล้วก็โอเว่นเกรดี้นะครับ พระเอกของเรื่องนี้เนี่ยยืนอยู่ตรงกลางระหว่างสองตัวนั้นพอดีนะครับ แล้วเจ้าสองตัวนั้นก็น่าจะกำลังเข้าต่อสู้กันนะครับ แล้วก็ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากซ้ำของ trailer ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นฉากของดรเอลลี่เซตเลอร์เนี่ยถอดแว่นตากันแดดออกมา แล้วก็เจอกับเด็กสองคนนะครับกำลังวิ่งหนีฝูงแมลงฝูงหนึ่งนะครับ ที่กำลังบินไล่ตามพวกเขามาอยู่นะครับ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นแมลงดึกดำบรรพ์นะครับ น่าจะเป็นแมลงตัวเดียวกับใน preview ห้า นาทีที่มันมาเกาะตรงหน้าทีเร็กซ์ที่มีขนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นฉากพูดเพิ่มเติมของเจฟโกบูมนะครับ ที่รับบทเป็นดรเอียนมัลคอมนะครับ ซึ่งเขาอยู่ที่บริษัทที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ นั่นแหละ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นบริษัทไบโอซินนะครับ ซึ่งเขาน่าจะแฝงตัวเข้าไปนะครับ ซึ่งมันก็จะไปตรงกับตอนท้ายของ TV spot อันนี้นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แล้วก็จะเป็นฉากซ้ำของตัวอย่างที่เคยปล่อยมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นฉากของโมซาซอรัสที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำนะครับ แล้วก็มากินปูที่พวกชาวประมงจับมาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นฉากซ้ำจากตัวอย่างแรกแล้วนะครับ ก็เป็นฉากของเจ้าไพโรแรปเตอร์นะครับที่อยู่ในหิมะนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าโจมตีโอเว่นเกรดี้นะครับ แล้วก็อาเจ๊ผิวดำคนนี้นะครับ ที่เป็นเพื่อนของเขานะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้ชื่อนะ ถ้าใครรู้ว่าเจ๊คนนี้ชื่ออะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นฉากใหม่นะครับ ซึ่งเป็นฉากเพิ่มเติมของเจ้าแควกเซลแควกรัสนะครับ ก็เป็นฉากที่มันเอาปากนะครับเฉาะเครื่องบินแล้วเครื่องบินก็ระเบิดตู้ม แล้วก็บินขึ้นฟ้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็นฉากซ้ำอีกแล้วนะครับ ก็เป็นฉากของโอเว่นเกรดี้นะครับ ที่ขับมอเตอร์ไซค์หนีพวกอโทซิแรปเตอร์ในเมืองนะครับ แล้วก็ขับไปเจอกับเอ่อคาโน่กับอัลโลที่กำลังอาละวาดอยู่ในเมืองพอดีนะ ซึ่งเดาว่าน่าจะเป็นฉากต่อจากเออฉากแรกของ TV spot อันนี้นะครับ ที่เป็นฉากของคาโน่แล้วก็อัลโลโผล่มาจากประตูนะครับ แล้วก็ฉากต่อมานะครับเป็นฉากที่โอเว่นเกรดี้เมซี่ล็อกวูดแล้วก็ดรอลันแกนนะครับอยู่ในลิฟต์นะครับ ซึ่งที่ไหล่ของโอเว่นเนี่ยมีเจ้าเบต้าลูกของบลูนอนหลับอยู่นะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะบุกไปที่บริษัทไบโอซินนะครับ แฝงตัวเข้าไปเพื่อที่จะไปช่วยเจ้าเบต้านะครับ ซึ่ง น่าจะโดนบริษัทไบโอซินจับไปนะครับ แล้วก็ฉากต่อมานะครับเป็นฉากที่ด็อกเตอร์เอียนมัลคอมนะครับถามโอเว่นว่านั่นไดโนเสาร์อยู่บนหลังของนายเหรอ แล้วโอเว่นเกรดี้ก็ตอบว่าใช่ทำไมเหรอ แล้วก็ฉากจบนะครับก็เป็นฉากที่โอเว่นเกรดี้นะครับขับมอเตอร์ไซค์อยู่ แล้วก็มีอโทซิแรปเตอร์ตัวหนึ่งนะครับกระโดดมาจากตึกเพื่อที่จะมากินเขานะครับ แล้วก็ขึ้นโลโก้ Jurassic World ทวงคืนอาณาจักรขึ้นมานะครับ มาต่อกันที่ TV spot อันที่สองนะครับ ซึ่ง TV spot อันนี้ภาพมันจะเบลอๆหน่อยนะครับ เพราะว่า TV spot อันนี้เพิ่งปล่อยมาเมื่อวานนี้เองนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลย ฉากแรกนะครับก็เปิดมาที่โอเว่นเกรดี้นะครับที่กำลังซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ แล้วก็เจอกับบูแล้วก็เบต้านะครับที่เกาะขอนไม้อยู่นะแล้วเมซี่ก็บอกว่ามันมีลูกมันไปไม่ได้ และต่อมาก็จะเป็นฉากที่บูกับเบต้านะครับกำลังวิ่งเล่นกันอยู่ในป่านะครับ แล้วก็ฉากต่อมานะครับก็เป็นฉากที่เจ้าเบต้านะครับไปเจอกับศพของสุนัขจิ้งจอกนะครับ ซึ่งเป็นกับดักนะครับ แล้วเบต้าก็ถูกกับดักจับไปนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นกับดักที่บริษัทไบโอซินวางไว้นะครับ แล้วฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่บูนะครับ เหมือนไปขอให้โอเว่นไปจับตัวเบต้ากลับมานะครับ แล้วโอเว่นก็บอกว่าได้เดี๋ยวจะไปพาตัวเธอกลับมานะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นฉากที่เฮลิคอปเตอร์นะครับขับไปที่สถานที่หนึ่งนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นที่ตั้งของบริษัทไบโอซินนะครับ และฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่ให้เราได้เห็นหน้าของเจ้าเบต้าแบบชัดๆนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นโมเดลเดียวกับเจ้าเบบี้บูใน Fallen Kingdom นะครับ เพราะว่าดูสิเหมือนมากเลย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นฉากที่โอเว่น เมซี่ แล้วก็อลันแกนนะครับ น่าจะบุกเข้าไปในบริษัทไบโอซินนะ เพื่อไปจับตัวเบต้าคืนให้บูนะครับ ซึ่งโอเว่นถือปืนอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ฉากต่อมาก็จะเป็นฉากด็อกเตอร์เฮนรี่วูนะครับ อยู่ในห้องแลบซึ่งมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยนะครับ น่าจะเป็นเมซี่นะ แล้วก็ฉากต่อมานะครับก็จะเป็นฉากรวมตัวละครที่จะโผล่มาในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ที่ไม่นับโอเว่นกับแคร์แล้วก็เมซี่ล็อกวูดนะครับ ก็จะมีเจ๊ผิวดำคนนี้นะครับ ที่ผมไม่รู้ชื่อนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ แล้วก็จะมีด็อกเตอร์เอลลี่เซตเลอร์นะครับ ด็อกเตอร์เอียนมัลคอม ด็อกเตอร์อลันแกนนะครับ แล้วก็ผู้ชายผิวดำคนนี้นะครับ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นเพื่อนของโอเว่นใน Jurassic World ภาคหนึ่งนะครับ ที่ช่วยฝึกแรปเตอร์ด้วยกันกับโอเว่นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วย subscribe ช่อง Mightysaurus ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ครบ สี่ร้อย Subscriber แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย